สองปัญหาสำหรับ Toyota Estima เกี่ยวกับปัญหาโคมไฟหน้าไม่สว่างแก้ไขแบบไหนมาดู หนึ่ง โคมไฟเหลือง สอง ลูกแก้วไฟหน้าไม่สว่าง เปิดแสงแล้วมองไม่เห็นแก้ไขแบบไหน ชมเลย step แรกครับนำโคมออกจากตู้อบนะครับ แกะเลนออกมานะครับ นี่แกะเลนแล้วเรียบร้อย ถอดลูกแก้วเก่าออกนะครับ นี่เทียบไปดูลูกแก้วเก่า ลูกแก้วใหม่ครับ ถอดลูกแก้วเก่าออก ชุดนี้มีตัวเลี้ยวตามนะครับ เรามีชุดขาเลี้ยวตามเฉพาะนะครับ เดี๋ยวติดตั้งใส่เข้าไปในโคม body เดี๋ยวเราไปดูตอน test setting ที่รถกัน step ต่อมาครับ ในการอัปเกรดแก้ไขถอดลูกแก้วเดิมออกแล้ว ติดตั้ง setting ครับ ชุด projector Osram นะครับผมชุดนำแสงสองตัว สตาร์ทรถครับ นี่ลูกแก้วทำงานเลี้ยวตามปกตินะครับ ส่งงานจบเรียบร้อยครับ Toyota Estima แก้ปัญหาไฟหน้าไม่สว่างแก้โคมเหลือง ล้างนอกล้างในทำความสะอาดพร้อมพ่นเคลือบสูตรใสนาน สาม ปี ชุดไฟหน้าอัปเกรดระบบ projector Osram รุ่นนี้ครับ Osram ซี บี ไอ Advance ของแท้จากเยอรมันรับประกันนาน สอง ปี อายุงาน สามหมื่น ชั่วโมงระบบ เอ บี เอส ทำงานสมบูรณ์แบบปกตินะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผมสำหรับใครท่านใดมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ projector Osram ตอบโจทย์สุด หรือติดต่อเข้ามาได้ที่ OhmXenonRA Garage นะครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook YouTube ไลน์ แอด TikTok และเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า หก แปด สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ